อ่านประโยคแรกรู้เลย มดดำลั่นกลางรายการ คู่รักคนดังเลิกรากัน คู่นี้หรอ จากประเด็นที่พลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพี อันฟอลโล่ไอจีกันและกัน และถูกจับตามองความสัมพันธ์อีกครั้ง ต่อมาทางด้านเพจดังได้ตั้งข้อสงสัย และบอกว่าเขาเลิกกันยังนะ กับปัญหาเดิมๆที่ไม่ได้รับการแก้ไข ตัวกูของกูฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ปาร์ตี้มาดื่มมาดริ้ง รักเพื่อนและติดลม สุราเมระยะระยะพาขาดสติ อย่าใช้คำว่าเรื่องแค่นี้เองกับความรู้สึกคนอื่น อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ เพราะถ้ามันเล็กจริงมันจะไม่มีปัญหา รอเวลาเยียวยา และรอคนหนึ่งตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ก็ไม่ได้เห็นผู้เศร้าอะไรนะ ยังลันลาปาร์ตี้อยู่ แฟนกันมีปัญหากันบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่คนเราจะยอมปรับตัวเมื่อรักใครสักคนมากพอ เราจะปรับเพื่อไปต่อไม่ใช่ทะเลาะเพื่อบอกเลิก แต่ถ้าอีกคนไม่ปรับใดๆ ก็อยู่ที่เราทนได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง ล่าสุดมดดำคชาภาได้อ่านข่าวข้างต้นและแสดงความคิดเห็นผ่านทางรายการ โดยได้บอกว่า ดาราเป็นพันเป็นหมื่นเนอะ พลอยเหรอ ก็เห็นมีแต่ข่าวเรื่องดารา เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวไม่เลิก มีพลอยเฌอมาลย์ไงกับโต้ง ก็เห็นคอมเมนต์บอกว่า เห็นมัมไปวันเกิดคุณแหวนแหวน หรือว่าผู้งอนที่มัมไปดื่มไปดริ้งกับเพื่อนต่อ เห็นปะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วง คอมเมนต์นั่นแหละคือเฉลย อย่างไรก็ตามประเด็นนี้จะจริงหรือไม่ ต้องรอฟังจากปากสาวพลอยและหนุ่มโต้งกันอีกครั้งค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ